เจอแบบนี้ไม่รีบกลับยังไงไหว “หมากปริญ อวดมุมมุ้งมิ้งปนหวานซื้อทุเรียนแพ็คใหญ่ตาม “คิมเบอร์ลี่ กลับบ้านด้านภรรยาเห็นแล้วแปะอีโมจิน้ำลายไหลรีบกลับอย่างไว หวานชื่นจริงอะไรจริงสำหรับคู่สามีภรรยาข้าวใหม่ปลามันอย่าง “หมากปริญ สุภารัตน์ และ “คิมเบอร์ลี่ แอน โวนเทมัส ที่หลังจากจูงมือเข้าพิธีวิวาห์หวานราวเทพนิยายที่อิตาลีไปเมื่อวันที่วันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาแล้วนั้นทั้งคู่ก็ขยันปล่อยภาพหวานปนอบอุ่นและอบอวลไปด้วยความรักความสุขและช็อตซึ้งซึ้งมาให้แฟนๆได้ติดตามผ่านทางอินสตาแกรมอยู่ต่อเนื่อง เอมมี่ เปิดความลับที่เก็บมานาน ไฮโซนิก ซุ่มปรึกษาสามีวางแผนขอวุ้นเส้นแต่งงาน งวดนี้แม่ต้องลอง แอร์ เปิดเลขเด็ดบนตาชั่งหลัง น้องทิล่า ครบหนึ่งเดือน นุ่นวรนุช ปล่อยเซ็ตสวยละมุนในอ่างท่อนบนแซบกรุบกรุบชวนหลุดโฟกัสมาก และพอหลังจากบินกลับมาไทยทั้งคู่ต่างก็เดินหน้าทำงาน ทำหน้าที่ของตัวเองกันต่อ ก่อนจะกลับบ้านมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน และล่าสุดวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก “หมากปริญ ก็ได้ปาความหวานดีต่อใจแฟนคลับหนึ่งแมทด้วยการโพสต์ภาพผลไม้ที่คุณภรรยาชื่นชอบอย่างทุเรียน แพ็คใหญ่ๆลง ไอ จี Story พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่ากลับบ้านค่ะ และแท็กตรงถึงภรรยาคนสวย ขณะที่ทางสาวคิมหลังจากที่ได้เห็นสตอรี่และสิ่งที่คุณสามีเตรียมไว้ให้ สาวเจ้าก็ได้รีโพสต์ดังกล่าวพร้อมกับตอบผ่านแคปชั่นว่ากลับแล้วจ้าจ้าจ้าและแปะอีโมจิน้ำลายไหลต่อท้าย เจอแบบนี้ไม่รีบกลับยังไงไหว “หมากปริญ อวดมุมมุ้งมิ้งปนหวานซื้อทุเรียนแพ็คใหญ่ตาม “คิมเบอร์ลี่ กลับบ้านด้านภรรยาเห็นแล้วแปะอีโมจิน้ำลายไหลรีบกลับอย่างไว หวานชื่นจริงอะไรจริงสำหรับคู่สามีภรรยาข้าวใหม่ปลามันอย่าง “หมากปริญ สุภารัตน์ และ “คิมเบอร์ลี่ แอน โวนเทมัส ที่หลังจากจูงมือเข้าพิธีวิวาห์หวานราวเทพนิยายที่อิตาลีไปเมื่อวันที่วันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาแล้วนั้นทั้งคู่ก็ขยันปล่อยภาพหวานปนอบอุ่นและอบอวลไปด้วยความรักความสุขและช็อตซึ้งซึ้งมาให้แฟนๆได้ติดตามผ่านทางอินสตาแกรมอยู่ต่อเนื่อง เอมมี่ เปิดความลับที่เก็บมานาน ไฮโซนิก ซุ่มปรึกษาสามีวางแผนขอ วุ้นเส้น แต่งงาน งวดนี้แม่ต้องลอง แอร์ เปิดเลขเด็ดบนตาชั่งหลัง น้องทิล่า ครบหนึ่งเดือน นุ่นวรนุชปล่อยเซ็ตสวยละมุนในอ่างท่อนบนแซบกรุบกรุบชวนหลุดโฟกัสมาก และพอหลังจากบินกลับมาไทยทั้งคู่ต่างก็เดินหน้าทำงาน ทำหน้าที่ของตัวเองกันต่อ ก่อนจะกลับบ้านมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน และล่าสุดวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก “หมากปริญ ก็ได้ปาความหวานดีต่อใจแฟนคลับหนึ่งแมทด้วยการโพสต์ภาพผลไม้ที่คุณภรรยาชื่นชอบอย่างทุเรียน แพ็คใหญ่ๆลง ไอ จี Story พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่ากลับบ้านค่ะและแท็กตรงถึงภรรยาคนสวย ขณะที่ทางสาวคิมหลังจากที่ได้เห็นสตอรี่และสิ่งที่คุณสามีเตรียมไว้ให้ สาวเจ้าก็ได้รีโพสต์ดังกล่าวพร้อมกับตอบผ่านแคปชั่นว่ากลับแล้วจ้าจ้าจ้าและแปะอีโมจิน้ำลายไหลต่อท้าย